สวัสดีค่ะ เจ เค โน มาแล้วนะคะทุกท่านมาแนะนำบรรยากาศเขียวขจีร่มรื่นแบบนี้ให้ชมกันนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นที่ดินในฝันของใครหลายๆคนเลยใช่ไหมคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบบ้านสไตล์บ้านสวนนะคะทุกท่านแปลงนี้นะคะ ถูกใจแน่นอนค่ะ ที่ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาตินะคะ ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีค่ะ แปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด แปด ไร่ ราคาไร่ละ สองล้านสองแสนบาท ย้ำว่าต่อไร่นะคะ ราคาต่อไร่ ไร่ละ สองล้านสองแสนบาท เนื้อที่ทั้งหมด แปด ไร่ เอกสารเป็นโฉนดค่ะทุกท่าน มีบ้านด้วยนะคะ เป็นบ้านพร้อมที่ดินที่ผสมผสานไว้อย่างลงตัวกับธรรมชาติ มีทั้งป่า มีทั้งมุมไว้สำหรับการพักผ่อนนะคะ สามารถดัดแปลงทำเป็นกิจการได้นะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นรีสอร์ท โฮมสเตย์ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ จุดกางเต็นท์นะคะทุกท่าน ก็สามารถปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์กันได้นะคะ ตอนนี้บรรยากาศดีมากค่ะ ตกแต่งไว้อย่างร่มรื่นเขียวขจีทั้งบ้านทั้งพื้นที่เลยนะคะทุกท่าน อยู่ในเขตของชุมชน ห่างจากเซเว่นเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ทำเลดีด้วยค่ะ พิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านค่าย อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ เราก็ชมบนพื้นที่กันก่อนนะคะทุกท่าน ว่าเจ้าของเขาตกแต่งไว้สวยขนาดไหนได้บรรยากาศฟินขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตรงนี้ทำไว้สามารถปลูกผักเลื้อยขึ้นไปได้เลยนะคะ สร้างบรรยากาศปลูกผักแปลกๆนะคะทุกท่าน วิวดีค่ะ บรรยากาศดีมีความเป็นส่วนตัวนะคะ สนใจสามารถติดต่อผู้ขายเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้โดยตรง ได้ทั้งโทรและแอดไลน์ไปตามเบอร์โทรก็ได้เช่นกันนะคะ แอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะทุกท่านสำหรับเบอร์โทรของผู้ขาย พร้อมกับรายละเอียดต่างๆ หากท่านใดสนใจก็นัดชมพื้นที่จริงได้เลยนะคะ เจ เค โน เพียงมาแนะนำค่ะ ใครไม่สนใจไม่เป็นไรนะคะ แวะเข้ามาชมเป็นเพื่อนกันก็ยังดีนะคะ ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกท่าน ฝากไว้ด้วยนะคะ พบกับ เจ เค โน ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ